มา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 โอเค ถามจริงถนัดภาษาอะไร
ไทยแหละ
โอเคถนัดภาษาอะไร
เวียดนามเด้
อ่าถนัดภาษาเฮ้ยภาษาเวียดนามนับได้เหรอ
ได้เด้
ภาษาไทยหนึ่งสองสามสี่ภาษาเวียดนามนับไง
กองแกงไก่กง
ใช่หรือเปล่า
ใช่
กอง
แกง
กองอะคืออะไร
หนึ่ง
เออแกง
สอง
ไก่โกง
สาม สี่
กองแกงไก่โกง
หนึ่งสองสามสี่
กงกงแกงแกงกองกอง
สี่สี่สองสองแสงแสง
มั่ว ถนัดภาษาอะไร
อังกฤษ
อ่าถนัดภาษาอะไร
จีน
ถนัดภาษาอะไร
<laughs> ตอนแรกถนัดภาษาจีนไอ้นี่เอาไปแล้ว
ก็ต้องหามา
เขมรกันแล้วกันนะนับ
นับได้จริงอ่ะ
ยอมยอมนับเขมรเนี่ย
อ่ะ ภาษาไทยหนึ่งสองสามสี่ภาษาเขมรนับไง
จอยคะเนียกระดาษทำทำ
โจย
จอยก็หนึ่ง
คะเนียกระเดาทอมทอมเอออย่างผู้ใหญ่นับโจยคะเนียกระเดาทอมทอมและเด็กจะนับไง
สองสาม สี่ อ่า จอยคะเนียกระเจียวทำทำ
อ่า
อ่า
โอเคภาษาไทยหนึ่งสองสามสี่ไอ้นี่กองแกงไก่โก่งวันทูทีโฟเจ๊กหนอซาสี่โจยคะเนียกระเดาทอมทอม อ่าของใครของมันอ่ะอย่างภาษาไทยขึ้นคำว่า
หนึ่ง สอง
ของมึงภาษาอะไร อ่าเอออย่างไทย
หนึ่ง
อันนี้
กอง
อันนี้แกงแกงไหนอ่ะ ภาษาอังกฤษวัน
Yeah
โอเคอย่างไทย
หนึ่ง
อันนี้
วัน
วันไหนอ่ะ อย่างไทย
หนึ่ง
อันนี้
กอง
อันนี้
วัน
อันนี้จีน ภาษาจีนนับไง เอออย่างไทย
หนึ่งกอง
อันนี้ อันนี้
แจ้งแจ้ง
ภาษาอังกฤษมึงอ่ะ
รู้แล้ว
ไม่ต้องไปบอกมันอย่างไทย
หนึ่งกอง
อันนี้ อันนี้
วัน
อันนี้เจ๊กอันนี้
จอย
อ่าเห็นเปล่าเขาไม่เคยผิดเพี้ยน
จอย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 
เห็นไหมจิ้มตรงไหนนับตรงนั้น
จอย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 
โอ้ยเก่งจริงๆไอ้สัตว์
จอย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 
สุดยอดจริงๆไอ้นาสนตีน
อ้าวแล้วจะเก่งให้มันด่าทำไมวะเนี่ย ไม่เก่งแล้ว
ขออีกหน่อย
จอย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 เมื่อยปากว่า
ขออีกหน่อยก็แล้วกัน
จอยจอยจอย
โอ้ย ขอมือจีนไม่
หนึ่งหนึ่งหนึ่งกอง
อืม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งกอง หนึ่งหนึ่งหนึ่งกอง หนึ่ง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  หนึ่งหนึ่งหนึ่งกอง กอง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  กองกองกองหนึ่ง หนึ่งกองหนึ่ง หนึ่งกองหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวโยกทำที่แตกอะไรล่ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งกอง กองกองกอง
เจ๊ก เจ๊กเจ๊กเจ๊กจอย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 เจ๊ก
ของมึงอะไร
โถ่
ทำไม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งกอง กองกองกอง
เจ๊ก เจ๊กเจ๊กเจ๊ก
กอง กองกอง
จอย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 
กอง กองกอง
เจ๊ก เจ๊กเจ๊กเจ๊ก
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ฝรั่ง
แล้วทำไมไม่นับเอา
โอ้ขวัญมาลูกขวัญมา โอ้ นึกว่าไม่มาแล้วนะเนี่ย อ้ารอแห้งเลยอ่ะ
เดี๋ยวเขาไปเองไงทำไม
หนึ่งหนึ่งกอง กองกองกอง
วันวัน
แล้วจับไว้ทำไม
กลัวมึงไม่จอด
จอดอยู่แล้ว
หนึ่งหนึ่งกอง กองกองกอง
วัน วันวันวัน
เจ๊ก เจ๊กเจ๊กเจ๊ก
จอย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 
เจ๊กเจ๊ก
จอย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 
แล้วมึงจะสวนเลนมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
กูเห็นแล้วมึงตีโค้งผ่านบ้านกู
ไม่ไม่ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน
จอย
ตายค่อยๆก็ได้
มันไม่เคยมาก่อนใครนี่หว่า
โอ้ยมาก่อนเลยเอาก่อนเลย
จอย
เอา มานี่
ดู
โอ้ยอย่าลงแล้วเลย แล้วไม่นับแล้ว
เฮ้ย มาแม่งมาซะตกใจเลย
ฮะ
อย่าไปเลยบางกอกจะบอกให้
อย่าไปอย่าไป อย่าไปอย่าไป
ที่เคย
จะไปทำไม
มาแล้ว
รถติดชิบหาย
แก้วเอ๋ย
ยุงก็เยอะอย่าไป
อย่าไป บ้าเว้ยไหว ไหว อย่าไป
พี่ครับ ช่วยช่วยไปยืนห่างๆเขาหน่อยนะฮะถ้าไม่ได้ก็เถิบไปหน่อยฮะสองคนเลยฮะสองคนเลยครับวางไม้ฮะไปยืนไปยืนตรงนู้นเลยครับ นะฮะอ่าอ่าอ่าแม่งกล่อมลูกหรือเปล่าอย่าเฮ อย่าเฮ นะครับอ่าไปยืนสองคนเลยครับ ช่วยสงเคราะห์ได้ไหมนะฮะ ช่วยสงเคราะห์ใครใครพอจะประสานได้
เขา
เขาวัวเขาควาย
เขาพ่อแก
ประสาน
ตัวเขาเนี่ย
ช่วยประสานหน่อยเพราะเพลงนี้ผมชอบมากหรือเปล่า
ไม่ผิดหวังชอบแล้วทำไมไม่ไปขอกับพ่อกับแม่เขา มายืนบ่นให้อายชาวบ้านเขาทำไม
เอาละผมขี้เกียจเถียงพวกมึงคุณ ช่วยประสานหน่อย
พี่ร้องเลยเดี๋ยวกูจัดการให้
อย่าไปเลยบางกอกจะบอกใคร
อย่าไปอย่าไป อย่าไปเลยล่ะ
พี่เคย
มาบ้านเฮา มาซอยอีเม เฮ็ดให้เฮ็ดนา เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย อยู่บ้านเฮาเด้อ อีลา
สองคนครับมีที่ว่างไหมฮะ เชิญเชิญครับเชิญเชิญอยู่ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ที่ว่างอยู่
คุณทหาร
ว่าไงคุณม้าลาย
ประสานให้ผมหน่อยนะฮะ
ได้ค่ะ อย่าไปเลยบางกอกจะบอกให้ พี่เคยไป
ผมให้คุณประสาน ไม่ใช่แหกปากร้อง
ไม่
คนร้องอยู่นี่
ไม่เสียงกำลังมา
โอ้โหมีที่ว่างไหมครับเชิญครับเชิญครับเชิญ
ไม่ได้เรื่องทั้งตัว ไอ้นี่ก็เรื่องมาก ประสานเองประสานเองไอ้ทิศ เดี๋ยวใส่แว่นก่อน คนคนประสานต้องสร้างจุดเด่นให้ตัวเอง
ครับ
โอ้โห มันหล่ออะไรขนาดนี้ อืมลองมาสิหนุ่มเอ้ย เดี๋ยวประสานให้
อย่าไปเลยบางกอกจะบอกให้
ไอ้เฮียไอ้สัตว์ ไอ้เฮียไอ้สัตว์
พี่เคยไป มาแล้วน้องแก้วเอ๋ย
มันบ้าอำนาจ ไอ้เฮียไอ้สัตว์
ใส่แว่นแล้วกวนส้นตีนนี่จริงๆเชิญครับเชิญครับเชิญนะฮะเชิญนะครับ
เอาเอามีที่ว่างไหมครับ